วันที่ดิวเจอมรสุมอะไรอย่างเงี้ย
จ๋า
อินก็พูดกับดิวทุกวันแหละอะอยากบอก อยากบอกทุกคนยังไงบ้าง ว่าแบบดิวเป็นคนยังไงตลอดระยะเวลาที่คบดิวมาอะไรเงี้ย
เออ
ไม่ซับซ้อนนะน้องดิวเป็นคนไม่ซับซ้อนครับง่ายๆสบายๆอย่างที่คนเข้าใจแหละอาจจะเป็นคนที่แบบปากไวแต่ในใจเขาไม่มีอะไรเลย
ก็อยู่ด้วยกันมาสิบปีอืม
อืม
เขาเป็นแบบ น้องพี่ชีเนาะเขาเป็นคนแบบของจริงอ่ะตัวจริงต้องพูดคำนี้
อืมใช่ ตัวจริงตัวจริงตัวจริง
นะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนอ่ะช่วยกัน support แค่นั้นเลยนะครับแล้วก็ในสิ่งของที่เขาแบบอยากทำดีเนี่ยเขาก็จะทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ
อ่าตัวจริง ใช่ ตัวจริง
แล้วพี่ดิวเป็นคนไม่ปิดนะ เป็นอะไรก็
เขาอยากพูดอะไรพูดเลย
เป็นอะไรก็ก็อย่างมีแฟนเป็นผู้ชายก็บอกมีแฟนเป็นผู้ชายอย่างเงี้ย ก็ใครจะมองยังไง คือดิวไม่ได้แคร์ว่าใครจะมองยังไง แล้วดิวก็ไม่ได้กักเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะถ้าวันหนึ่งเราหายไปจากโลกใบเนี้ย เราจะไม่ได้มานั่งบอกรักกัน เราจะไม่มันไม่ได้มานั่งบอกกล่าวกัน แต่ถ้าวันนี้เรามีโอกาสแล้วก็พูดกันตรงๆอย่างเงี้ย ดิวก็ว่ามันมันก็โอเคนะสำหรับดิวใครจะ mindset ยังไงก็ตามแต่แต่ดิวบอกเลยว่าอย่างพี่อีเนี่ยก็อยู่กับนางมาแบบตั้งแต่ไม่มีตังค์เนาะทุกคนก็แบบสู้กันมาจนวันเนี้ยเออประสบความสำเร็จแล้วแบบวัน
น่ารักกันมาก
วันนี้มีแสงมีชื่อเสียงอย่างเงี้ย แล้วก็ support กัน
อืม
ขนาดแฟนพี่อ่ะไม่ค่อยมีชื่อเสียงนะเขาไม่ค่อยดังนะ แต่พี่ก็พยายามดันเขาให้ถึงที่สุด แต่พี่ก็อยากให้เขาแบบเป็นนัก support อยู่หลังบ้านของพี่แบบนี้แหละ ขนาดเมื่อวานนะพี่แบบ เชื่อไหมว่า อะไรเขาก็ซื้อให้อย่างนาฬิกาเรือนนี้เชื่อไหมเรือนนี้เกือบสามล้านนะ
อืม
เขาซื้อให้ดิวอะโดยที่เขาแบบ
อืม อืม
เข้าใจไหมพี่วิชี่เขาบอกว่าเธออะทำงานหนักแล้ว
เออ
เธอก็ฉันซื้อให้เธอนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันก็จะเป็นฟิน
เขาไม่อยากได้อะไร
เขาไม่อยากได้อะไรแล้วแล้วแบบ
ยอดอันจับมือ
เพราะปกติดิวจะชอบซื้อแต่ทองอย่างเงี้ยแล้วแบบ
อืมอืมอืม
ดิวก็มีกำลังใจของเขาที่แบบว่าเออเขาเขาให้กำลังใจ แล้วพอดิวไปเจอน้องน้องคนนั้นที่เป็น แอล จี บี ที อ่ะแล้วเราเป็นกลุ่ม แอล จี บี ที ใช่ไหมครับ
อืม
เราแล้วแล้วทีเนี้ยดิวก็เลยเอาเงินไปช่วยเชื่อไหมเมื่อวานน่ะที่ดิวอ่ะวันเนี้ยอาจจะเศร้าอาจจะอะไรไปหน่อยคือ เมื่อวานเนี่ยดิวมาจากขอนแก่น ดิวลงมาจากดอนเมือง พี่ดิวต่อรถจากดอนเมืองไปสัตหีบอีกสองชั่วโมง
เออเออใช่
เพื่อไปช่วยน้องอะไรนะ
น้องเอิร์ธน้องเอิร์ธ
ช่วยน้องเอิร์ธอ่ะที่เป็นนางรำอ่ะ
เออ
พี่ดิวถวายชีวิตมากเลยนะ แล้วแล้วทุกคนบอกว่าพี่ดิวพักผ่อนหน่อยก็ได้ก็บอกไม่เป็นไรอยากไปช่วยน้อง
อ่า
แล้วที่อยากไปช่วยน้องอ่ะพี่อินเขาบอกนะ อันนี้พี่อินเป็นสะพานบุญมานะ พี่อินทำไมถึงอยากให้ดิวไปช่วยน้อง
อ่ะ
ไม่รู้ว่าอินอะไปเห็นคลิปน้องใช่ไหมแล้วอินรู้สึกว่าหน้าคนที่ควรจะช่วยน้องมันคือดิวอะดิวเข้าใจปะคืออินนึกหน้าน้องดิวเป็นคนแรกก็เลยแบบว่าอินอะไปก่อนก็จริงแต่อินรู้สึกว่าเอ้ยดิวต้องมา
อ่า อ่า อืม
แค่นั้นเลยเพราะว่าอย่างน้อยอะดิวได้แบบดิวชอบให้กำลังใจคนพวกนี้ด้วยเข้าใจปะคือแบบไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นคุณแม่เขาหรือว่าตัวน้องเขาอะคือดิวให้ให้กำลังใจน้องเขาดีมากๆอืมแล้วก็น้องก็ควรได้รับ
เราเชื่อไหม ตั้งแต่วันนี้มีแสงเดี๋ยวคนก็ไปบูลลี่ว่าเออเขามีแฟนเป็นผู้ชายมีอะไร ทุกวันนี้ดิวแคร์อย่างเดียวดิวแคร์แต่คนรักดิวนะ
อืม
ใครไม่รักดิวไม่แคร์นะ
อืม
อันนี้พี่ดิวไม่แคร์ใครด่าดิวไม่แคร์นะแต่ถ้าไปออกข่าวออกข่าวว่าอันนี้แฟนคุณดิวใครจะไปเม้นอะไรดิวไม่แคร์นะสุดท้ายแล้ว คนเนี้ยจะเป็นคนเก็บดิววันที่ดิวไปจากไป ดิวคิดแค่นั้น เพราะสุดท้ายแล้วเราต้องให้ค่าคนที่ให้ค่าเราสิ
อืม
ถูกไหมครับทุกคน พี่ดิวอยู่กับเขาอ่ะพี่ไม่ค่อยเปิดตัวนะ แต่หลังๆอ่ะพี่พี่เปิดเลย เพราะว่าพี่รู้สึกว่าคนนี้แหละ คือคนที่เขาอยู่ข้างกายพี่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นชายจริงหญิงแท้หรือรักร่วมเพศหรือเพศต่างๆเลยพี่บอกเลยนะสุดท้ายแล้วคำว่ารักแท้มีอยู่จริง
อืม
สิบปีอ่ะคบกันมามันนานมากเลยนะอุ่ม
นานแล้ว
สิบปีอ่ะแล้วก็อยากอยากจะบอกว่าก็อยู่กันไปนานๆแล้วก็แบบ ก็พักผ่อนก็เหนื่อยด้วยกันมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนยังแบบว่านอนอยู่ห้องเช่ากันอยู่เนาะ
อืม
วันที่ไม่มีเงินกันอ่ะก็มาจากจุดนั้นเหมือนกันใช่เขาเขาเป็นคนเขาเป็นคนเก่งเก่งในการแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะโพสินค้าเลยไงแต่พี่ดิวเก่งในการขายของอย่างเงี้ยครับ
เก่งมากเก่งมาก จัดการหลังบ้านอ่า
ก็
ช่วยกัน support กัน
เชื่อไหมเงินสี่แสนอ่ะเป็นเงินพี่อินสองแสนเลยนะ เงินพี่ดิวสองแสนแต่แฟนพี่อ่ะไม่ค่อยออกตัวหรอก นางเป็นคนดีอันนี้พูดตรงๆจริงนางเป็นคนดีมาก
ดีมากค่ะ
ดีมาก
เมื่อวานไปทำบุญกับเอิร์ธตื่นเช้ามาซื้อ iPhone มาให้สองเครื่อง
อืม
ซื้อ iPhone สิบหกมาให้แล้วเราก็แบบว่า เฮ้ยซื้อมาทำไมเราก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นกิมมิคที่เขาแบบ
อืม
อยากจะสั่งให้อย่างเงี้ย
ดีจริงๆคุยกับน้องอินบ่อยคือ
ใช่แต่อินเป็นคนที่ปิดทองหลังพระมากกว่าดิวเพราะว่าเขาเขาไม่ค่อยเสนอตัวเหมือนดิวแต่ดิวเป็นคนโซเชียลไง
ดีมาก ใช่ อืม
เราก็อยากได้คำชื่นชมแต่เมื่อวันหนึ่งมีคนด่ามีคนอะไรเราเราก็อยากนี่แหละคนที่ปกป้องเราอย่างน้อยๆเขารู้ใจเราแค่นั้นแหละใช่ครับอันนี้ก็คือแบบว่าพี่ดิวไม่ได้แคร์นะใครจะหาว่าเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วเป็นนู่นเป็นนี่เพราะสุดท้ายแล้วที่พี่ไปหาน้องเอิร์ธ
อืมอืม
แอล จี บี ที อ่ะพี่ก็มาจากจุดนั้น
อืม
ใช่ตอนเด็กๆพี่ก็โดนบูลลี่มาตลอดว่าแบบเออทำไมต้องเป็นแบบนี้ทำไมไม่เป็นผู้ชายทำไมไม่เป็นทำไมต้องเป็นแบบนี้ในเมื่อเราเป็นเพศที่อยู่กึ่งกลางอ่ะ เราก็ไม่สามารถเลือกเกิดได้ปะวะแต่ฉันเลือกที่จะเป็นได้อะฉันเลือกจะเป็นคนดีฉันเลือกจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้
อืม
ไม่แต่ว่า
ใช่พี่ดิวอยากเป็น inspire นะจ๊ะ
น้องดิวแต่สิ่งหนึ่งที่เราไปช่วยน้องเมื่อวานนะใช่ไหมว่าวันเนี้ยคนติดต่อน้องไปเยอะมาก
จริงปะเออดีมากเลย
ใช่คือไม่ว่าจะเป็นงานหรืออะไรอ่ะคนติดต่อน้องเข้าไปแล้ว
อืม
อืม
เราก็รู้สึกว่าเอ้ยอย่างเงี้ยแหละมันคือเนี้ยแหละคือสิ่งที่เรา
ใช่
ถูกเลย
ตั้งใจ อืมถูกต้องมาก
จริงๆเชื่อไหมคนอย่างพี่ทำไมต้องไปทอดไข่เจียวทำไมต้องไปทำขนาดนั้นพี่มาจากจุดนั้นจริงๆถามพี่อินดูดิตอนที่พี่เขากลับไปร้อยเอ็ดอะตอนตอนที่พี่ยังไม่ได้มีอะไรเขาก็ไป นึ่งข้าวหุงข้าวบ้านเก่าๆไม่มีบ้านไม่มีแอร์อะไรเขาก็ไป
ๆใช่
ก็คบกันอยู่ตอนนั้นจนถึงทุกวันนี้ก็ถึงแบบมาสำเร็จจนถึงทุกวันนี้ คือขนาดเขาสามสิบหกแล้วนะเขายังดูแลตัวเองอะ
มันต้องดูแลทุกคน
อืมใช่เลย
สามสิบหกเขากินคอลลาเจนขอขายคอลลาเจนได้ปะทุกคน
ฝากเลยค่ะ
จริง
มันน้ำตาไหล ไม่จะบอกว่า
คือพูดตรงว่าวันนี้ใครจะมองยังไงแต่พี่ดิวรักแฟนมากรักนางมาก
คือคือที่เราดูแลตัวเองอ่ะเราไม่ใช่แค่เพื่อตัวเองแต่เรามีทั้งองค์กรใช่ไหมพี่ชี่
อืมใช่ค่ะ
คนที่เราต้องดูแลอีกเยอะ
ใช่
แล้วก็สิ่งที่เราทำมันก็มันก็มีอีกเยอะอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องต้องรักตัวเองก่อนนะครับ
ใช่ อืม
เมื่อก่อนเขาจะบอกว่าหน้าเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ
รักรักมากแล้วก็ดูแลดูแลกันและกันทุกวันนี้ก็
แล้วน้องอีนี่เขาเป็นห่วงน้องดิวมากบอกเลยเพราะคุยกันนะตลอดเนาะ
อืม
ใช่
เออเฮ้ยจัดนู่นนั่นนี่
อืม แล้วพี่น่ะเป็นอิสลามหลายคนไม่รู้พี่น่ะเป็นมุสลิมนะ
อืม
เป็นอิสลามพี่ดิวเป็นพุทธแล้วมาเจอกันอ่ะพุทธมาเจอกันอ่ะทุกคนแล้วก็กว่าจะผ่านด่านครอบครัวเขามาได้อ่ะทุกวันนี้ก็ Success ทุกอย่างก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะบอกแฟนคลับแหละ บางทีถ้าวันหนึ่งวันนั้นมาถึงจริงๆก็ก็ไม่เสียดายแล้ว เพราะว่าได้ทำทุกอย่างดีแล้ว ทุกคนก็จะได้รู้ว่า เออแบบ เราทำเต็มที่แล้ว ใช่ ผู้ลังค้นกับมาดามา สร้างบ้านหลังใหญ่ให้แม่ สร้างบ้านหลังใหญ่ให้แม่ก็แบบนี้แหละแม่เหนื่อย แม่เหนื่อยแบบมีความสุขนะ
บ่เมื่อยจ้าเฮ็ดได้วัตามีจ้า
อันเพราะเขามีบ้านหลังใหญ่ๆกับว่าเขาเนี่ย แม่ทำไมไม่จ้างแม่บ้าน แม่ทำไมไม่นู่นไม่นี่
โอ้อันนี้เขาก็แม่บ้านเด้อนี่
ไม่ใช่ อันนี้คือความสุขของแม่ แล้วนางกวดแล้วก็มีความสุขแล้วได้เบิงเฮียนเบิงซานที่ลูกซ้ายสั่งให้พี่น้อง อันนี้ว่าตรงๆ เออลังลังเทียแล้วกับแบบ มันเป็นความภูมิใจอ่ะ ทุกคน เออ ทุกวันนี้แม่เหนื่อยไหมอ่ะแม่
บ่จ้า
ก็มีความสุขพี่น้อง ลังเทียเนี่ยแม่แม่ดิวแต่งตัวธรรมดามากแฟนคลับจะชอบ นี่คือตัวตนของแม่ดิว นางจะไม่อะไรนอกจากออกงาน
ถูกต้องค่ะ
แม่เรียบนี่สิเป็นคนแบบสบายสบายสมถะมาก ดิวบอกเลยไม่เวอร์ด้วย แล้วก็ไม่อวดว่า โอ๊ยลูกซ้ายกูจังสั่นจังสี่ ลูกซ้ายกูมีเงินคันแมนผู้ลังแม่ผู้ลังค้นน่ะดิวบอกเลย โอ้โห พูนไปอยู่วงกรุงไกลพุ่น
แมน อันนี้ถูกต้อง
เอาถือบอแม่ดิวอ่ะแม่เลขหวยกับว่าเล่น ดิวพูดเลยนะ แม่ดิวไม่เคยซื้อหวย ไม่ไม่เคยไม่เคยเล่นการพนันตั้งแต่ดิวเกิดมา
ถูกต้อง
แม่เรียบไม่เคยเล่นการพนัน ใครจะซื้อกับมึง ดิวขอโทษนะ พี่พี่จะเกลียดดิวมาจากไหนก็ตามนะดิวพูดตรง ปกติอ่ะดิวจะไม่ค่อยใส่ใจคอมเมนต์ที่ด่าหรอก แต่ดิวรู้สึกว่าบางทีอ่ะ ในมุมของดิวอ่ะ กับในมุมของพี่อ่ะ บางทีเราอาจจะรู้จากที่ออนไลน์ บางทีเวลาพี่เหยียบอ่ะ เหยียบดิวได้ ดิวขอให้ชีวิตพี่น่ารัก มีความสุขนะ จริง ๆ ดิวขอไม่โต้ตอบใด ๆ เพราะว่า มันมันตื่นมามันก็จะมีแบบมวลสารอะไรบางอย่าง สีลิปสวยขอบคุณครับขอบคุณมากเลยเจ็ดพันขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก คือเชื่อไหมว่าดิวต้องต้องรับสถานการณ์อะไรบ้างอะดิวรู้ว่ามันจะเกิดขึ้น ดิวรู้ว่าคนจะด่าบ้างชมบ้าง แต่วันเนี้ย ดิวแค่แบบบางทีอะพูดตรงไปคนก็ไม่ชอบ พูดอ้อมไป พูดกำกวมไปคนก็ไม่ชอบ แต่สำหรับดิวอะ ดิวถามแฟนคลับหน่อย ดิวยังมีคุณค่าในสายตาแฟนคลับอยู่ไหม ดิวจะร้องไห้แบบยากมาก เพราะว่าดิวดิวเชื่อว่าดิวมี ดิวมีความแข็งแรงอย่างหนึ่งคือดิวยัง ยังเห็นลูกน้องยังเห็นทีมงานยังเห็นลูกค้าที่ที่เขาอยู่ตรงนี้แล้ว แล้วมันทำให้เราอ่ะ fulfill บางทีลูกค้ากดตะกร้าเราอย่างเงี้ยดิวก็ดีใจ แต่บางทีคุณงามความดีดิวอ่ะบางทีมันไม่มีเลยหรออะไรเงี้ยคือแบบ ย้อนกลับไปอ่ะตั้งแต่ปีหกสี่อย่างเงี้ย คือดิวทำผิดดิวก็ยอมรับแล้วไงบางทีดิวมาพูดบางทีดิวไม่ได้มาแก้ตัว บางทีดิวมานั่งอยู่ตรงเนี้ยเมื่อคืนดิวพูดอะไรดิวก็บอกว่าอย่าแคปไปอย่าแคปอะไรมากมายนะถ้าแคปก็แคปไปในสิ่งดีๆแต่บางคนมันก็มีคนที่แบบจะโจมตีจะลากเราเข้าไปในกองไฟอย่างเงี้ยดิวก็เข้าใจเพราะว่าเราเป็นคนที่มีชื่อเสียงเราอยู่ในโซเชียลใช่ไหมครับบางที คำว่าโอกาสอะดิวขอมีมั้งมีมีไหมอย่างเงี้ยดิวดิวอยากจะถามว่าเออมันมีโอกาสนั้นไหมที่แบบ คนจะให้โอกาสตรงนั้นอย่างเงี้ยดิวดิวถามดิวถามใจแต่ลูกค้าดิวอะ ดิวดิวขอบคุณมากเมื่อคืนดิวก็ขายของ ได้ดิวก็ยังมีจุดยืนในการขายของแต่วันเนี้ยดิวแค่ถามว่า ดิวแค่ถามนะดิวจะไม่เอาน้ำตามา มาหลอกล่อใครดิวจะดิวจะไม่ร้องไห้แต่ถามว่าดิวสะอึกไหมดิวก็สะอึกดิวก็จุกอยู่ว่าพอพอดิวจะเปิดครีมก็จะบอกมีคนบอกว่าใครจะซื้อกับมึงอย่างเงี้ยคือดิวอยากถามว่าดิวมีที่ยืนดิวยังพอมีความดีความงามที่แบบ แฟนคลับบางคนพอจะให้โอกาสดิวไหมแค่นั้นแหละจริงนะ จริงดิวดิวพอมีสิ่งดีๆที่ ที่มันหลงเหลืออยู่ที่พอแฟนคลับที่จะแบบช่วยดันคนคนนี้ช่วย support คนคนนี้ได้ไหมอย่างเงี้ยครับดิวดิวดิวถามใจลูกค้าแค่นั้นเลยดิวดิวไม่ขออะไร ดิวตื่นมาดิวก็ ดิวก็ได้คำด่าแล้วดิวตื่นมาคำชมก็มีคำด่าก็มีแต่วันเนี้ย ดิวรู้สึกว่าแบบบางคนก็อาจจะโมโหอาจจะ อาจจะเสียใจอาจจะผิดหวังกับคำพูดดิวอาจจะแบบอาจจะมองว่าดิวพูดมากพูดอะไรอ่ะดิวยอมรับนะดิวพูดมากจริงๆเพราะว่าดิวพูดเนี่ยดิวพูดไปนู่นนี่นั่นอ่ะมันเป็นมันเป็นสไตล์พ่อค้ามันเป็นสไตล์ดิวอ่ะ ดิวยอมรับนะว่าดิวพูดมากแต่ถ้าให้ดิวเงียบปากอ่ะดิวคงเงียบไม่ได้เพราะว่าดิวขายของทุกวันบางสิ่งบางอย่างเราก็อยากพูดพูดในการเป็นกิมมิคขายของนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยให้คนไม่แบบว่าให้คนไม่เบื่อในการขายของเงี้ยอย่างที่ดิวพูดว่าบางทีถ้ามาขายครีมไข่มุกอ่ะบอกสารสกัดทาแบบนี้ทาแบบนี้บางทีบางทีมองมันก็มันก็เบื่ออย่างเงี้ยคนก็ไปดูช่องอื่นในเมื่อวันนี้มีลูกค้ามาดูอย่างเงี้ยเราก็แบบเออสนุกสนานกันไปอย่างเงี้ยครับบางคนก็ซีเรียสกับชีวิตเกินไปก็แคปไปทุกอย่างสถานการณ์แล้วก็ไปตั้งแคปชั่นแรงๆอ่ะสิ่งที่พี่ดิวได้น่ะเห็นไหม